ที่ไอ้เท้งเนี่ยมันบอกว่านะ กฎหมายต้องไม่ใช้เป็นอาวุธทางการเมือง แต่ว่าพรรคส้มใช้กฎหมายเป็นอาวุธทางการเมืองเอาคู่แข่งตัวสำคัญเข้าคุกในคดีที่ตั้งโดยคณะรัฐประหาร คือเราคงจำกันได้ว่าพรรคส้มเป็นพรรคที่อธิบายต้องการที่เอาทักษิณเข้าคุก นะครับและทักษิณเข้าคุกเนี่ยคดีที่ยัดให้ทักษิณนั้นนะมันเกิดมาจากคณะรัฐประหารยัดคดีนี้มาให้ นะครับ เกิดมาจากคณะรัฐประหารคสช.คมช.นะเขายัดคดีนี้มาให้ทักษิณนะแล้ว วันนี้เนี่ยนะ มึงยังมาบอกว่านะกฎหมายต้องไม่ใช้เป็นอาวุธทางการเมืองไอ้เท้งแต่พรรคมึงเนี่ยใช้กฎหมายเป็นอาวุธทางการเมืองนะยังไม่พอมึงเอาไปทำลาย คู่แข่งทางการเมืองทำลายทักษิณ นะเอาทักษิณเข้าคุกนะและทักษิณที่เอาเข้าคุกที่มึงเอาคดีนี้มาว่ากันเนี่ยก็เพราะคดีที่เกิดมาจากคณะรัฐประหาร นี่นะครับท่านผู้ฟัง ให้ท่านพิจารณาเอาเองก็แล้วกันนะ ว่าไอ้เท้งแล้วก็พรรคเนี่ยพรรคนี้เนี่ยวันนี้มันตรงกันไหมกับที่ผมบอก ถ้าเขาเป็นพรรคปฏิรูป เขาจะต้องปกป้องทักษิณก็เหมือนตอนแรกปิยบุตรนะตอนเข้ามาใหม่ๆได้ใจคนเสื้อแดงกันได้คะแนนเสียงจากคนเสื้อแดงไปเยอะ ปิยบุตรเคยบอกว่าทักษิณไม่ควรติดคุกแม้แต่วันเดียว เพราะเกิดจากคดีที่คณะรัฐประหารยัดเยียดมาให้ แต่วันนี้กลับคำหมดแล้ว วันนี้บอกว่าศาลมีอำนาจศาลทำถูกต้องแล้ว นะ และก็ตัวเองก็ไป อภิปรายจะเอาทักษิณเข้าคุกให้ได้ ทีนี้นะครับเวลาศาลฎีกา ศาลเขาตัดสินไปแล้วเขาบังคับคดีไปแล้วศาลฎีกาเรียกไปไต่สวนใหม่แล้วก็มาตัดสินใหม่ นะเรื่องนี้เนี่ยนะนักวิชาการฝ่ายกฎหมายในประเทศไทยนักกฎหมายในประเทศไทยและต่างประเทศ เขาก็บอกว่าศาลเนี่ยนะ ไม่มีอำนาจที่จะมาทำอย่างนี้แต่ว่าศาลไทยเสือกมาทำพอทำเสร็จแล้วคนที่ออกมาบอกว่าศาลทำถูกต้องไม่ใช่พรรคไหนครับพรรคภูมิใจไทยก็ยังไม่ได้พูดแต่ว่าพรรคส้มที่มันบอกว่าจะไม่ใช้กฎหมายมาเป็นอาวุธทางการเมืองเนี่ยมันเสือกออกมาการันตีบอกว่าศาลตรวจสอบถูกต้องแล้วศาลมีดานี่ไง ไปดูที่อาจารย์สุรพจน์นะโพสต์เอาไว้ นี่คือพฤติกรรมของพรรคส้มที่ผมบอกว่าพฤติกรรมอย่างนี้เนี่ยผมจะไปเรียกว่าคุณเนี่ยนะเป็นฝ่ายปฏิรูปไม่ได้อีกต่อไป คุณเป็นพวกที่รับใช้นะครับวันนี้พรรคส้มคือพรรคที่รับใช้ พรรคเนวินหรือรับใช้พรรคภูมิใจไทยพรรคส้มวันนี้พูดตรงๆเลยนะครับ ถ้าทางวิชาการนะก็บอกว่าเป็นพรรคผู้รับใช้หรือว่าเป็นบอยนะเป็นบอยให้กับพรรคภูมิใจไทยพรรคส้มก็คือบอยภูมิใจไทยนั่นเอง ใครเห็นด้วยกับผมว่าพรรคส้มคือบอยภูมิใจไทยนะไอ้เท้งก็คือบอยไอ้หนูอนุทินนี่แหละ ชัดเจนนะ และก็ไอ้คนที่อยู่ข้างหลังนะมีอยู่สองคนนะข้างหลังอนุทินก็คือเนวินข้างหลังไอ้เท้งก็ไอ้ทอน นะดังนั้นวันนี้ไอ้ทอนมันก็คือนะคนรับใช้เนวิน ไอ้เท้งก็คือคนรับใช้อนุทินนะพรรคส้มก็คือพรรคที่ไปรับใช้พรรคนะภูมิใจไทย นี่ไงตรงประเด็นที่สุดการเมืองวันนี้มึงอย่าไปเที่ยวหลอกประชาชนกันเลยกูไม่ไปหลอกกับพวกมึงด้วยกูเนี่ยนั่งดูกูเห็นชัด กูเห็นชัดถ้าใครเห็นด้วยกับผมยกมือหมายเลขหนึ่งมาเลยนะไอ้ทอนมันก็คือผู้รับใช้เนวินนะ ไอ้เท้งมันก็คือไอ้ผู้รับใช้อนุทินนะ ไอ้พรรคส้มมันก็คือพรรคที่ไปรับใช้ ไอ้พรรคภูมิใจไทย และอย่างนี้มึงปฏิรูป พ่อมึงที่ไหนล่ะเนี่ย กู โอ้ย รำคาญกับสายตามแสง ท่านผู้ฟังแต่วันนี้ก่อนที่จะเข้าไปพูดถึงประเด็นนะรอวันปะทุและรอวันปะทะระหว่างแดง น้ำเงินส้มนะ นี่คือผมจะบอกอนาคตนะจะบอกอนาคตให้แล้วก็ท่านคอยดู ท่านคอยดู ผมไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับใครนะผมไม่ใช่หมอดูหมอเดาที่ไหนแต่ ผมจะบอกให้ว่า อนาคตรอวันปะทะนะ ระหว่างแดง น้ำเงินส้มนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนจะไปถึงตรงนั้น อยากให้พวกเราอย่าลืม โดยเฉพาะคนเสื้อแดงไม่ต้องไปบอกเขาหรอก นะครับ เขาก็ทำหน้าที่ของเขาอยู่แล้วไปให้กำลังใจคุณทักษิณกัน พวกเราในฐานะเราเป็นแนวร่วมวันนี้ผมประกาศตัวเราเป็นแนวร่วม เราเป็นแนวร่วมกับเพื่อไทยเหตุผลเราพูดไว้ชัดเจนหลายครั้งหลายหนและวันนี้ก็ย้ำว่าเหตุผลที่เราเป็นแนวร่วมกับเพื่อไทย เพราะเพื่อไทยสู้กับอนุรักษ์นิยมสู้กับหัวหอกคือภูมิใจไทย และวันนี้พรรคส้มก็ไปเป็นพรรคที่รับใช้ภูมิใจไทยก็ถ้าวันนี้เราสู้กันนะเราสู้กับส้มสู้กับนะสู้กับภูมิใจไทย ไปโดยอัตโนมัติหรือว่าโดยปริยายนี่คือจุดยืนของเรานะครับท่านผู้ฟัง ทีนี้พวกเรานะถ้ามีกิจกรรมอะไร ที่เกี่ยวกับพรรคแดง นะครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ใช่ไทมิ่ง ที่จะทำการปฏิวัติประชาชน ผมพูดเนี่ยผมพูดเพื่อให้ท่านได้เข้าใจบริบท ได้เข้าใจสถานการณ์จริงๆยุทธศาสตร์เราวางไว้ว่าเราต้องไปถึงขั้นเปลี่ยนระบอบ แต่ตัวไทมิ่งตัวปัจจัยเวลาที่ผมบอกท่าน3อย่างที่มันจะต้องพอดีกัน มันถึงจะทำอะไรและมันจะเกิดผลก็คือ1ยุทธศาสตร์2ยุทธวิธี3ปัจจัยเวลา วันนี้ยุทธศาสตร์เราวางไว้ไม่มีเปลี่ยนไม่ใช่ว่าวันนี้หรือชาตินี้ วันนี้จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้เป็นประชาธิปไตย ยุทธศาสตร์ก็ยังอยู่ที่ต้องปฏิวัติประชาธิปไตยประชาชนนะครับ ดังนั้นการปฏิวัติหรือว่าการเปลี่ยนระบอบนั้นจึงเป็นยุทธศาสตร์ก่อน ที่จะมีการเปลี่ยนระบอบเราต้องใช้ยุทธศาสตร์เปลี่ยนระบอบเมื่อเปลี่ยนระบอบแล้วนั่นคือการปฏิรูป ปฏิรูปอะไรครับปฏิรูปประชาธิปไตยการได้ประชาธิปไตยมาไม่ได้ว่าได้มาครั้งแรกไม่ใช่ปฏิวัติครั้งแรกแล้วเนี่ยนะมันสมบูรณ์นะครับไม่มีประเทศไหนที่สมบูรณ์ฝรั่งเศสเนี่ยนะไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งนะครับ หลายประเทศ แต่ของเราเนี่ยยังไม่ได้มีการปฏิวัติเลยดังนั้นการปฏิรูปการเมืองนั้น นะมันจะต้องปฏิรูปบนพื้นฐานของระบอบที่มีอยู่จริง วันนี้ที่เขาปฏิรูปเนี่ยเขาปฏิรูปเผด็จการทั้งนั้น เพราะอะไรการเรียกร้องให้ปฏิรูป ไอ้ฝ่ายเขาเรียกว่าฝ่ายหน่อมแนมหรือว่าไอ้ฝ่ายอ่อนหัดทางการเมืองนะโดยเฉพาะพรรคส้มนะเสนอปฏิรูปมาและเป็นไงครับ แล้ววันนี้ต้องพลิกกลับมาไปเป็นผู้รับใช้อนุรักษ์นี่เพราะอะไรเพราะว่าคุณเสนอปฏิรูป ในโครงสร้างของระบอบเผด็จการกษัตริย์วันนี้เนี่ย เขาก็ไปปฏิรูปนะเขาไปปฏิรูประบอบที่มีอยู่เดิมไงและการปฏิรูประบอบที่เขามีอยู่เดิมวันนี้เราจึงได้รัฐธรรมนูญปี 60 เราจึงได้นะเราจึงได้องค์กรอิสระมาแบบนี้ไงเราจึงได้การเมืองแบบนี้ไง นี่คือการปฏิรูปครับ นี่คือการปฏิรูปนะครับท่านผู้ฟัง การปฏิรูปวันนี้เนี่ยนะมันไม่ใช่เป็นการปฏิรูปฝ่ายประชาธิปไตยแต่ถามว่าการเมืองไทยมันมีปฏิรูปไหมมีปฏิรูปมาตลอดครับนะตั้งแต่ รัตนโกสินทร์เนี่ย ตั้งขึ้นมานะ เขาตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นมาเนี่ยเขาวางนะเขาวางยุทธศาสตร์ไว้แล้ว นะครับท่านผู้ฟังครับ เอาละก่อนจะเข้าการเมืองนั้นเราอย่าลืมฝากเอาไว้นิดนึงไปให้กำลังใจคุณทักษิณกันนะ เพราะว่านั่นคือผู้นำของฝ่ายเสื้อแดง นะนั่นคือผู้นำของฝ่ายเสื้อแดงและนั่นคือผู้นำของนะแนวร่วมของเรานะครับ ทีนี้ในประเทศไทยเราเนี่ยเพื่อให้ท่านได้เข้าใจว่าบริบทของการเมืองเมืองไทยได้ต่อไปในอนาคตมันจะเป็นยังไง ผม จะพยายามเชื่อมต่ออดีตปัจจุบันและอนาคตให้ท่านได้เข้าใจนะครับ ตั้งแต่ตั้งนะตั้งแต่ตั้ง และกรุงเทพมาเนี่ย กรุงเทพเนี่ยนะครับ ตั้งขึ้นมาเมื่อวันที่ 21 เมษายน 2325 เวลา 6.54 น.นะครับ นี่คือฤกษ์ดวงเมืองนะครับ ฤกษ์ดวงเมืองนี่เขาตั้งขึ้นมาตั้งแต่ 2325 ดวงเมืองเนี่ยนะครับดวงเมืองของราชวงศ์จักรีนี่แหละนะที่เอากรุงเทพเนี่ยนะที่เอากรุงเทพเป็นเมืองหลวงเนี่ย ทีนี้เนี่ยท่านผู้ฟัง มันเกี่ยวข้องอะไรกันยังไงกันมาถึงปัจจุบัน ถ้าใครเป็นหมอดูนี่ไม่ใช่ว่าผมเนี่ยนะไปอิงหมอดูหรือผมวันนี้บ้าแล้วนะบ้า ไสยศาสตร์หรือบ้าโหราศาสตร์นะไม่ใช่นะ ผมพูดทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ให้ท่านไปอินอยู่กับเรื่องโหราศาสตร์หรือเรื่องไสยศาสตร์อะไรนะครับผมไม่ได้บอกให้ท่านอินและผมก็ไม่ได้บอกให้ท่านไปต่อต้านหรืออะไรไม่ใช่แต่ผมพูดคนละประเด็นกัน ประเด็นผมก็คือจะทำให้เห็นว่า คนที่ตั้งกรุงเทพหรือว่าราชวงศ์จักรีเนี่ยเขาคิด นะเขาคิด set up ระบบเข้ามายังไง นะครับท่านผู้ฟัง เขาตั้งนะเขาตั้งขึ้นมา เมื่อวันที่ 21 เมษายน 2535 นี่คือฤกษ์ดวงเมืองเรื่องกรุงเทพนะครับ เขาวางอันนี้ไว้เขาบอกว่าเขาเอาทหารเนี่ยนะครับก็เอาทหารเนี่ยไปวางไว้ นะ ในเรือนเกษตร ใครเป็นหมอดูก็คงจะรู้ ว่าการเอาทหารไปวางไว้ในเรือนเกษตรเนี่ยนะครับ ทหารอยู่เรือนเกษตรเนี่ย นะ มันมีความหมายว่ายังไง หมายความว่าประเทศนี้เขาให้ทหารเนี่ยเป็นใหญ่นะมีอำนาจ นะมีอำนาจปกป้องคุ้มครองเขา นี่เขาวางดวงเมืองไว้อย่างนี้ นะครับเขามาวางดวงเมืองไว้อย่างนี้นะครับ ทหารอยู่เรือนเกษตรหรือว่าเสาดาวที่แทนที่ทหารคืออำนาจการบังคับบัญชานะครับ เขาเรียกว่าอยู่ในเรือนกรรมะทหารเนี่ยนะนี่ตามหลักนี่ที่ผมต้องอ้างหลักอย่างนี้ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวนี้ผมจะไปเป็นหมอดูหมอเดาอะไรไม่ใช่ แต่ต้องการให้รู้ว่า ตั้งแต่ราชวงศ์จักรีเขาตั้งนะกรุงเทพเขาตั้งเมืองมาเนี่ยเขาเข้ามาครองราชย์เนี่ย เขาวางทหารเนี่ยเป็นใหญ่นะนี่พูดภาษาชาวบ้านก็เอาทหารมาเป็นใหญ่ จนกระทั่งถึงตรงนี้นะนี่มีคนมาหัวเราะผมว่าเชื่อดวงด้วยไอ้นี่มึงบ้าเหรอเนี่ย นี่มึงไม่ได้เข้าใจที่กูพูดเลยเหรอเลยแม่นายหญิงเนี่ยนะ มาหัวเราะผมยาวเนี่ยนะ นี่ผมกำลังบอกให้รู้ว่า วิธีคิดของไอ้พวก นะพวกกษัตริย์เนี่ยที่กษัตริย์ที่เขาวางเรื่องวงเมืองไว้อย่างเงี้ยเขาคิดยังไงกับว่ายุทธศาสตร์ทุกวันนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะมาลงล็อกกันยังไง แต่นี่มึงไม่ทันฟังที่เรามาด่ามาหัวเราะเยาะกูอยู่เนี่ย ไอ้แม่นายหญิงเนี่ย มันก็เป็นแฟนคลับเราเนี่ยนะแต่ว่ามึงหัวเราะเยาะกูอย่างนี้กูอยากจะเปลี่ยนมึงด้วยแก้วกาแฟเนี่ย เพราะมึงไม่ได้ฟังอะไรเลยอยู่ๆมาหัวเราะกูทำไม